เอ้าใครเชื่อพญามาร ที่มารบกวนพระพุทธเจ้า นั่นก็มาจากพระเจ้ามามาทดสอบพระพระสิทธัตถะ มาทดสอบพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระพุทธเจ้าจริงไหม จริงเอากลับไปหาธรรมเลย คำว่าธรรมทั้งปวงมันรวมซาตานอยู่ด้วย แต่เราเรียกว่ามาร เรียกว่า มารผู้มีบาป มาโรปาปิมาเรียกชื่ออย่างนี้ที่มารผู้มีบาป และบาปก็คือธรรมธรรมฝ่ายบาปบาปประธรรม มาทดสอบมนุษย์ พูดได้เป็นวิทยาศาสตร์ง่ายๆก็ไอ้ความคิดเร็วๆที่มันแทรกเข้ามาเป็นครั้งครั้งคราวๆนะความคิดเร็วๆที่มันแทรกเข้ามาเป็นครั้งคราวๆอย่างพระสิทธัตถะก็อาจจะอวนเนาะจะกลับไปบ้านดีไหม ก็มี มารมากระซิบก็กลับไปบ้าน ทางบ้านยุ่งใหญ่แล้ว ลูกเมียกำลังนั่นก็ก็ก็หวนระลึกอ่ะแล้วก็ต่อสู้ได้ก็กลับไปมารก็หายไป จึงสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า นั่นคือความคิดเร็วๆอกุศลธรรม มา แทรกแซงชั่วคราว นี่คือซาตาน มารผู้มีบาป แม้ในวาระสุดท้ายเราจะนิพพานฮะ เดี๋ยวนิพพานแล้วเถอะเดี๋ยวจะไปสอนให้ พระเจ้าก็ว่ายัง มนุษย์ยังไม่รู้ธรรมะเรายังไม่นิพพาน ทีนี้พอถึงตามเดือนจะนิพพาน มารทูลนิพพาน ข้าที่ ข้าที่ ว่าเรียกว่า สามเดือนแต่นี้จะนิพพาน นั้นไม่มีอะไรนอกจากสิ่งที่เรียกว่าธรรม ที่มีความหมายกว้าง และความเป็นธรรมเนี่ยมันทำทำฝ่ายถูกหรือทำฝ่ายผิด ทำฝ่ายตัวกูหรือทำฝ่ายที่ไม่มีตัวกู ถ้าทำฝ่ายตัวกูคือฝ่ายอกุศลธรรมแล้วก็แย่เลย ความจริงความถูกต้องความงามความยุติธรรมตามแบบนั้นมันกลืนไม่ลงมันไม่ไหว มันต้องเป็นตามแบบของฝ่ายที่ไม่มีตัวกูไม่มีของกู จึงจะน่ารักน่าบูชาน่า ยึดถือเออน่านับถือ